ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พบกับคุณพี่แอร์สวและ Channel อย่าเรียกพี่ว่าป้า คลิปก่อนหน้านี้เราทำรีวิวรองพื้นกันไปแล้วนะคะ คราวนี้ก็ถึงคิวของ cushion บ้างแล้วนะ คลิปนี้คุณพี่จะหยิบเอา cushion ที่คุณพี่ใช้แล้วก็ชอบเนี่ยมารีวิวให้ทุกคนฟัง จะมีตัวไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตัวแรกก็จะขอพูดถึงเจ้าตัวนี้ก่อนเลยนะคะ HERA ยู วี Mist Cushion ถ้าใครที่ได้ดูคลิปรีวิวรองพื้น Hi-End เนี่ย ก็จะเห็นว่ารองพื้นของ HERA เนี่ย ก็ติดอันดับรองพื้นในดวงใจของคุณพี่เหมือนกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่าก่อนที่คุณพี่จะรู้จักกับรองพื้นของ HERA เนี่ย คุณพี่เริ่มมาจากใช้เจ้า cushion ของเขาก่อน ในบรรดา cushion ตัวดังตัวท็อปของเกาหลีทั้งหลายเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นซูวาซู ลาเนส cushion ของ HERA เนี่ย ก็ติดอันดับ cushion คุณภาพดีของเกาหลีอีกตัวหนึ่งเลยนะคะ HERA เนี่ยก็เป็น cushion แบรนด์แรกๆเลยนะที่คุณพี่ได้มีโอกาสใช้ แล้วหลายๆแบรนด์เนี่ยใช้แล้วก็ไม่ประทับใจเท่าไหร่ก็เลิกใช้ แต่ว่า cushion ของ HERA เนี่ยผ่านมาหลายปีแล้วนะ ก็ยังคงใช้มาจนถึงทุกวันนี้ ลุคที่ได้บนผิวเนี่ยก็จะได้ความบางเบาสวยดูเป็นธรรมชาติ แต่ก็ไม่บางจนเกินไปนะคะ ไม่ได้งานผิวเหมือนผิวที่ไม่ได้แต่งขนาดนั้นน่ะ คือถ้าบางขนาดนั้นน่ะมันต้องคนที่ผิวดีจริงๆนะถึงจะเอาอยู่ ให้การปกปิดที่ดีประมาณหนึ่งเลย แล้วความเงา ความวาว ความ dewy ความหน้าเกาเนี่ยต้องบอกว่ามาครบค่ะ ใครที่ชอบลุคหน้าเกานะ อยากได้ลุคหน้า dewy dewy สวยๆ แต่ว่าไม่ได้เยิ้มไม่ได้แฉะนะ ตัวนี้สวยมากจริงๆ เคยใช้ตอนไปเกาหลีนะ แล้วอากาศมันเย็นๆอ่ะ ไม่ต้องเซ็ตแป้งทับ โอ้โห สวยมาก คืออารมณ์อ่ะ เราคิดว่าถ้าเราไม่เซ็ตแป้งอ่ะ เดี๋ยวครึ่งวันก็คงไปแล้วแหละ มันคงหลุดลอกหมดแล้วแหละ แต่ว่าเขาอยู่ทนจริงๆ อยู่ได้ทั้งวันโดยที่ไม่หลุดลอกแล้วก็ไม่เพี้ยนระหว่างวัน แต่ถ้าจะมาใช้กับอากาศบ้านเราโดยไม่เซ็ตแป้งก็ต้องคิดดีๆนะ อาจจะต้องอยู่แต่ในห้องแอร์ ตัวนี้ชอบมากเลยนะคะ ให้งานผิวที่สวยมากๆ มีความเงา ความวาว ความ dewy ความหน้าเกา อย่างที่เราต้องการเนี่ยครบทุกอย่างเลย ตัวที่สองก็ยังคงอยู่ที่แบรนด์เดิมนะคะ บอกแล้วว่ารักจริง ก็ยังคงเป็น HERA เหมือนเดิมนะคะ รุ่นนี้จะใหม่กว่ารุ่นตลับขาวที่พูดถึงไปเมื่อสักครู่นะคะ รุ่นนี้เขาก็จะพัฒนาสูตรขึ้นมา ให้เราสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันเนี่ยได้จริงแล้วก็ง่ายมากขึ้น เขาก็จะเพิ่มการปกปิด แล้วก็จะลดความเงาความวาวลง เรียกว่าเจ้ารุ่นตลับม่วงเนี่ยก็จะไม่เงาไม่วาวไม่ dewy เท่ากับรุ่นตลับขาวนะคะ ใครที่กลัวว่าหน้าเนี่ยจะเงาเกินไปจนดูเป็นหน้ามันเนี่ยลองใช้รุ่นนี้เนี่ยก็จะใช้ง่ายขึ้น สามารถใช้กับชีวิตประจำวันของคนทำงานเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นถามว่า matte ไหมแห้งไหม ไม่นะคะไม่ matte เลย เขาก็ยังให้ความฉ่ำความดูเป็น look เกาเนี่ยตามคุณสมบัติของ cushion อยู่ทุกประการเลย เรียกว่าใครที่กลัวว่าหน้าจะเงาจะวาวเกินไปเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ ตัวที่สามก็ยังคงอยู่กับสายเกานะคะ ก็จะเป็น cushion ตัวที่ดังมากๆเลยตอนนี้ Jung saem mool นะคะ รุ่นนี้ความพิเศษของเขาก็คือเขาจะมีคอนซีลเลอร์มาให้ในตัวด้วยเลยนะ เนี่ย ก็จะมีคอนซีลเลอร์มาให้แบบนี้เลย แต่ถามว่าคอนซีลเลอร์เนี่ยปกปิดอะไรขนาดนั้นไหม ช่วยได้จริงไหม ก็ถ้ารีบๆก็โอเคแหละ แต่ว่า ถ้าต้องการความกริบความเป๊ะเนี่ย ก็ใช้คอนซีลเลอร์ที่เราใช้อยู่ตลอดดีกว่า รุ่นนี้เป็นรุ่น matte นะคะ ให้ look บนผิวเนี่ยที่ค่อนข้าง matte แต่ว่าไม่ต้องกลัวมันไม่ได้ matte แล้วก็แห้งขนาดนั้น เพราะถ้ามัน matte มากๆเนี่ยคุณพี่ก็ไม่ชอบเหมือนกัน ด้วยความที่ผิวเราก็ค่อนข้างแห้ง ทาลงไปบนผิวเนี่ยมันจะไม่ได้อารมณ์เหมือน cushion เกาหลีทั่วๆไปนะ ที่มันจะมีความฉ่ำความเงา ความเปียก คือทาลงไปเนี่ยค่อนข้างที่จะ matte นะ เกือบจะ matte เรียกว่าถ้าในวันที่เรารีบๆแล้วก็รู้ว่าไม่ได้จะออกไปสะเทินน้ำสะเทินบกอะ่ะไม่ต้องลงแป้งเลยก็อยู่ได้นะแต่ถามว่าติดทนขนาดนี้เนี่ยมันแห้งมัน matte บนหน้าไหมก็ไม่เลยนะ จะบอกว่าตอนทาไปแรกๆโอเคอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันดูแห้งจัง แต่พอเขาเซ็ตตัวกับผิวแล้วเนี่ยผ่านไปสักพักอะเฮ้ยมันเกิดมีความฉ่ำขึ้นมานะ คือผิวดูสวยจริงๆ ผิวดูฉ่ำน้ำดูอิ่มน้ำแต่ไม่ได้ดูอันหน้าวาวเหมือนพวก cushion เกาหลีตัวอื่นๆนะถามว่าใช้ง่ายไหมใช้ง่ายมากสบายผิวมากให้การปกปิดที่ดีในระดับหนึ่งไม่ได้ปิดแบบหนาเวอร์โบกปูนอะไรขนาดนั้นนะ คือร่องรอยอารยธรรมเนี่ยก็ยังเห็นบ้างนะทุกคนไม่ได้ปิดขนาดเฮ้ยจะเอามาเป็น cushion รับปริญญาไม่ได้อย่าคาดหวังขนาดนั้น ก็ปกปิดได้ในระดับที่เราใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย แล้วก็มันใช้ง่ายอ่ะในวันที่รีบเนี่ยจะบอกว่าหยิบ Jung saem mool มาใช้บ่อยมากๆถ้าใครจำได้อะคุณพี่เคยหยิบเขามาใช้แล้วนะในคลิปแต่งหน้าไปบินห้านาทีคิดดูสิว่าถ้าเรามีเวลาแต่งหน้าไปบินแค่ห้านาทีอ่ะเราจะหยิบใครมาใช้ได้ถ้าไม่ใช่คุณ Jung saem mool ที่ใช้ง่ายขนาดนี้แล้วในคลิปนั้นน่ะไม่ได้เซ็ตแป้งทับด้วยนะทุกคนก็คืออยู่ได้นะอยู่รอดเลยตัวที่สี่เราคงจะต้องออกมาจากเกาหลีกันบ้างนะคะเดี๋ยว cushion จากประเทศอื่นจะน้อยใจนะตัวที่สี่ก็จะเป็น cushion แบรนด์ดังจากญี่ปุ่นนะ SHU UEMURA ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นสูตรเดียวกับรองพื้นของชูอันโด่งดังเลยนะ รุ่นนั้นน่ะคิดว่าหลายๆคนคงจะได้ลองใช้กันบ้างแล้ว เป็นรองพื้นที่ดีมากจริงๆ พอเขาออกมาในรูป cushion เนี่ยเราก็อดไม่ได้ที่จะไปหามาลองใช้ ด้วยความที่เราอ่ะต้องพกไปบินพกเดินทางตลอดเวลาไง คือถ้ารองพื้นอ่ะอะขวดก็ใหญ่แล้ว แล้วยังต้องมีแปรงทารองพื้นหรือว่า Beauty Blender cushion อันเดียวจบ เติมระหว่าง flight ก็ยังได้ cushion ของชูเนี่ยต้องบอกว่าเฮ้ย Amazing มากกับผลลัพธ์ที่ได้ เฮ้ยมันจะเกินไปแล้วอ่ะ นี่เธอเป็น cushion นะ เธอจะมีคุณสมบัติอะไรล้ำเลิศเหมือนรองพื้นอะไรขนาดนั้น เขาให้การปกปิดที่ดีเลยนะ แต่ว่าก็ยังให้ความรู้สึกสบายผิว ให้ความรู้สึกบางเบาเป็นธรรมชาติ เหมือนงานผิวอย่างนั้นน่ะ แต่ปกปิดคือเฮ้ยปกปิดได้ดีอะไม่ได้ปกปิดไก่กาเลย แต่เราไม่ได้รู้สึกว่ามันหนาหรือมันโบกมันโบ๊ะอะไรอยู่บนหน้าเราเลยนะ รู้สึกเหมือนผิวมันหายใจได้อะแล้วก็ทนมากไม่หลุดไม่ลอกสีไม่เพี้ยนระหว่างวัน คุมมันได้ดีในระดับหนึ่ง เฮ้ย ปลื้มอะประทับใจมากจริงๆ แล้วพูดถึงความเงาความวาว ความ dewy เนี่ย โอเคเขาไม่ได้ฉ่ำขนาด cushion เกาหลีหรอกนะ แต่ว่าเขาก็ไม่ matte นะ ไม่ได้ให้ look เหมือนทารองพื้นอะก็ยังมีความเป็น cushion อยู่ ก็คือยังมีความฉ่ำ ความ dewy เบาๆ ใครที่กลัวว่าหน้าจะมันจะเมือกจนเกินไปเนี่ย ตัวนี้ไม่เมือกแน่นอน ตัวสุดท้ายขอวกมาฝั่งสายฝอกันบ้างนะคะ ตัวสุดท้ายนี้ก็คือ IT Cosmetics ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าตัวนี้จริงๆเขาไม่ใช่ cushion นะคะ แต่เขาจะมาในลักษณะของ Foundation Solid คืออัด Compact มาแล้วอะแล้วเวลาใช้อะวิธีการใช้ก็จะคล้ายๆกับ cushion นั่นแหละ IT Cosmetics เนี่ย อะไรที่เกี่ยวกับงานผิว ไม่ว่าจะเป็นรองพื้น ซี ซี ครีม คอนซีลเลอร์เนี่ยเขาดังมากๆเลยนะคะจำได้ว่าเคยเป็นกระแสอยู่พักหนึ่งบล็อกเกอร์เนี่ยออกมารีวิว ซี ซี ครีมของ IT Cosmetics เนี่ยเยอะมากๆ พอเขาออกมาในรูปของ Compact เนี่ยเออ มันก็น่าใช้อ่ะ ด้วยความที่เราก็เป็นคนชอบใช้อะไรที่เป็นลักษณะของ cushion อยู่แล้วนะ ก็ไปตำมาเลยค่ะ ต้องบอกว่าถ้าเทียบกับรองพื้นเนี่ยเขาถือว่าใช้ง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะเขาเป็นเหมือนรองพื้นเนี่ยที่อัดมาแล้วเป็นเหมือน solid อ่ะ เป็นเหมือน balm อย่างนั้นอ่ะ แต่ถ้าจะเทียบกับ cushion อ่ะ ก็ต้องบอกตามตรงว่า cushion ก็มีความใช้ง่ายกว่าแหละ ด้วยความที่มันมีความบางเบามากกว่า แล้วก็ไม่ต้องเกลี่ยอะไรมาก แปะแปะตบตบไปอะไรยังไงก็ไม่ค่อยพลาด แต่ว่าเจ้าตัว Solid Foundation เนี่ยเขาก็ยังมีความที่เราจะต้องเกลี่ยให้ดีแหละ จะต้องใช้ความปราณีตบรรจงมากกว่าการใช้ cushion ขึ้นมาหน่อยนึงแต่ถามว่าเกลี่ยยากอะไรขนาดนั้นไหมก็ไม่เลยนะ เกลี่ยไม่ยากเลยนะคะ แล้วเรื่องการปกปิดเนี่ย เฮ้ย ปกปิดได้ดีเลยนะ เรียกว่าแต่งหน้าออกงานได้เลยในวันที่จะต้องถ่ายรูปเยอะๆ เราต้องการความสวยเป๊ะสวยกริบเนี่ย เราจะปล่อยให้ซากอารยธรรมใดๆ จุดด่างดำบนผิวเนี่ย ออกมาโชว์สู่สายตาประชาชนไม่ได้ ตัวนี้เอาอยู่จริงๆ แล้วถ้าจะใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไปทำงาน ไปทานข้าวเดินห้างเดินเที่ยวปกติเนี่ย จะบอกว่าไม่ต้องลงแป้งไม่ต้องเซตด้วยแป้งทับก็ยังได้นะทุกคน แต่ถ้าคิดว่าวันนั้นจะต้องตากแดดบ้างอยู่ในแอร์บ้าง ก็เซตแป้งไปหน่อยนึงก็จะ safe กว่า แต่ถ้าจะถามว่าข้อเสียมีไหม มีจ้า สีโดดมากแม่ สีหายากมาก คือไม่ใช่ว่าสีเขามีให้เลือกน้อยนะ สีเขามีให้เลือกเยอะนะ แต่อาจจะด้วยผิวเหลืองๆอย่างเราด้วยมั้งสีแบบเอเชีย มันหายากจริงๆ คือตัวคุณพี่จะบอกว่าอันนี้ใช้สีแฟร์แล้วนะ คือถ้าเข้มกว่านี้ไปอีกหนึ่งเลเวลเนี่ย ก็ไปเลยอะหน้าดำเลย แต่ถ้าขาวกว่านี้อีกอันก็คือเป็นขาวแบบขาวฝรั่งเลยอะคือเราไม่สามารถใช้ได้ อันนี้ก็ยังแอบรู้สึกว่านางขาวไปสักหน่อยนึงอะแต่ถ้าจะให้เข้มกว่านี้อีกเฉดนึงอะก็คือเข้มไปเลยอะใช้ไม่ได้ คือนางแอบมีความหาสียากนิดนึงแหละ เออ ติตรงนี้ แต่ก็นั่นแหละ เรื่องสีผิวมันก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลนะนะ ใครที่สามารถหาสีได้แมทช์กับผิวตัวเองเนี่ย ก็ยินดีด้วยนะคะ คุณได้ไปต่อ แต่สำหรับคุณพี่เนี่ยอาถึงสีมันจะไม่ตรงเป๊ะๆแต่ว่าด้วยคุณสมบัติด้านอื่นเนี่ย คิดว่าเขาทำมาได้ดีมากเลย เราก็อายอมแหละใช้ต่อค่ะ ก็หมดแล้วนะคะกับ cushion Hi-End ทั้ง ห้า ตัวของสว เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันกับ cushion ราคาน่ารัก จะมีแบรนด์อะไรบ้างอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้คุณพี่แอร์สวต้องขอลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย